จะมาลองใช้เสียงที่ถูกต้อง มีการใช้ vibration ในรูปแบบต่างๆ แล้วเราก็จะเรียนเรียนทักษะการดูโน้ต ที่นักร้องคนหนึ่งควรจะรู้จัก
เออใช่
นะครับพรุ่งนี้เราจะเริ่มสู่เรียนกันเก้าโมงวันนี้
ไปที่เดิมที่ไม่เอา
ก่อนจะกลับไปนะครับ เราใช้ห้องนี้เคยเป็นห้อง ที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทรงงานด้านดนตรี นะครับ เราใช้ที่ของท่าน เราเริ่มต้นด้วย เพลงสรรเสริญพระบารมีของพระองค์ จบเราก็จะลาพระองค์ด้วยเพลงสรรเสริญบารมี เช่นกันครับ ช่วยกันนะครับร้องเพลงนี้
ขอทุกท่านยืนครับแล้วก็หันไปทางพระบรมาภิไธย รำลึก พระองค์ท่านทุกครั้งนะฮะเราจะทำอย่างนี้ ตั้งจิตให้เป็นสมาธินะครับ
ขอบคุณครับพรุ่งนี้เจอกัน
คิดว่าพรุ่งนี้เราจะต้องถ่ายรูปร่วมนะฮะตอนเสร็จแล้วอ่ะต้องเคลียร์โต๊ะใช้เวลานิดนึง เพราะว่าเราจะรวมรุ่นไว้พรุ่งนี้แล้วกันจะได้แต่งตัวสวยๆเลย